ยินดีต้อนรับสู่ NK AutoReview แหล่งรวมรีวิวยานยนต์เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดและเครื่องจักรทางทหารที่คุณวางใจได้ วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกกับหนึ่งในรถถังที่กำลังได้รับความสนใจจากทั่วโลก นั่นคือ VT-4 หรือที่รู้จักในชื่อ MBT 3000 รุ่นปี 2025 รถถังหลักจากประเทศจีนที่พัฒนาโดย NORINCO ซึ่งได้รับการออกแบบมาเพื่อการส่งออกและเต็มไปด้วยเทคโนโลยีการรบสมัยใหม่ VT-4 รุ่นปี 2025 มาพร้อมกับการอัปเกรดครั้งสำคัญ ทั้งระบบรบที่ทันสมัยสมรรถนะในการเคลื่อนที่ที่ยอดเยี่ยม และการป้องกันที่แข็งแกร่งขึ้น ปืนใหญ่ขนาด 125 มิลลิเมตร แบบลำกล้องเรียบสามารถยิงกระสุนเจาะเกราะ กระสุนระเบิดแรงสูง และจรวดนำวิถีต่อต้านรถถังพร้อมด้วยระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติที่เพิ่มประสิทธิภาพในการยิงและลดจำนวนลูกเรือให้เหลือเพียง 3 คน ด้านเครื่องยนต์ VT-4 ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบชาร์จ ขนาด 1,300 แรงม้าสามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึง 70 กิโลเมตร ชั่วโมง บนถนนและยังสามารถเคลื่อนที่ในภูมิประเทศที่ท้าทายได้อย่างดีเยี่ยม ระบบส่งกำลังแบบไฮดรอลิกช่วยให้รถถังมีความคล่องตัวสูง เหมาะสำหรับการสู้รบในสมรภูมิที่หลากหลาย ระบบป้องกันของรถถังรุ่นนี้ก็ล้ำหน้าไม่แพ้กัน โดยใช้เกราะผสมแบบแยกส่วนและเกราะระเบิดตอบโต้ เอราที่สามารถป้องกันการโจมตีจากพลังงานจลน์และพลังงานเคมีได้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมด้วยระบบเตือนภัยเลเซอร์และระบบป้องกันเชิงรุกที่สามารถตรวจจับและทำลายภัยคุกคาม เช่นจรวดต่อต้านรถถังได้แบบอัตโนมัติ ระบบควบคุมการยิงของรุ่นนี้ทันสมัยยิ่งขึ้น ด้วยกล้องจับภาพความร้อนระบบติดตามเป้าอัตโนมัติ และระบบนำทางด้วย GPS พร้อมจอควบคุมแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบที่ช่วยให้ลูกเรือใช้งานได้สะดวกสบาย และลดความเหนื่อยล้าระหว่างปฏิบัติภารกิจยาวนาน หลายประเทศได้เลือกใช้ VT-4 เนื่องจากมีความคุ้มค่าต่อประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นไทยปากีสถานหรือไนจีเรียโดยต่างก็ไว้วางใจในความแข็งแกร่งและการใช้งานที่ไม่ยุ่งยาก รุ่นปี 2025 ยิ่งตอกย้ำความแข็งแกร่งของ VT-4 ให้โดดเด่นในตลาดรถถังระดับโลก สรุปแล้ว VT-4 รุ่น 2025 ไม่ใช่แค่เพียงรถถังที่ทรงพลัง แต่ยังสะท้อนถึงวิวัฒนาการของรถถังยุคใหม่ที่ผสานพลังทำลายล้าง ความคล่องตัวระบบป้องกันและเทคโนโลยีอัจฉริยะเข้าไว้ด้วยกันอย่างสมบูรณ์แบบ ใครที่ชื่นชอบเครื่องจักรกลทางทหารต้องไม่พลาด หากคุณสนใจรีวิวเจาะลึกยานพาหนะและอาวุธทางทหารเพิ่มเติม อย่าลืมกดติดตามช่อง NK AutoReview เพื่อรับชมเนื้อหาใหม่ๆก่อนใครทั้งบนถนนและในสนามรบ